มันนอนทั้งวันค่ะ มันนอนทั้งวัน <laughs> หมั่นไส้มันมากเลย หมั่นไส้มันมาก มันนอนทั้งวัน แล้วนะ บางทีนะแม่อ้อมจะออกไปข้างนอกนะ มันก็ขึ้นไปนั่งบนเบาะ ไม่ให้ออกค่ะ เป็นก้าง เป็นอะไรนะ ไอ้เข้ขวางคลองอยู่บนเบาะรถนะคะ สบายเกินไปละ สบายเกินไปละ ข้างในก็เรียกค่ะ พรุ่งนี้จะได้อาบน้ำพี่ฝนไหม ต้องอาบแล้วมั้ง บางทีช่วงเช้ามันเย็นไงคะ ช่วงบ่ายก็จะร้อนหน่อย พรุ่งนี้จะได้อาบน้ำพี่ฝนไหม ต้องอาบแล้วมั้ง ไม่อาบไม่ไหวแล้วมั้ง แต่มันไม่เหม็นเลยนะคะ ตั้งแต่ใช้แชมพูเนี่ย ปกติพี่ฝนจะเหม็นมาก เดี๋ยวนี้พี่น้องไม่เคยได้กลิ่นหรือว่าจมูกไม่ดีก็ไม่ใช่นะ แล้วนะคะ แล้ว คือวันนี้วันที่เท่าไหร่ละคะ 29 คือ1เดือนละ โอเค นี่ตอนนี้แม่อ้อมปรับยาพี่ฝนเหลือเม็ดครึ่งนะคะ คือมื้อละเม็ดครึ่งก็เป็นวันละ3 คือเดี๋ยวตั้งใจว่าจะลดลงเหลือแค่มื้อละ1เม็ด เฉพาะยากันชักนะคะ เฉพาะยากันชัก คือเราก็ไม่รู้ว่าอากาศมันช่วงนี้มันเย็นไหม พี่ฝนไม่เครียดไหม หรืออะไรไหม หลายๆอย่างนะ ก็เลยแบบไม่มีอาการนะ ก็ดีใจค่ะ ไม่มีอาการแบบว่า ไม่ค่อยอยากจะทักสักเท่าไหร่ เพราะว่าพอดีอาทิตย์นี้มันครบรอบแล้ว แต่ว่านางยังไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น ก็เลยโอเค เราก็ดีใจนะ แล้วนี่เช้าก็ไม่เจอนภา เย็นก็ไม่เจอนภานะคะ วันนี้ ไม่ยอมกินข้าวแม่อ้อมไปกินข้าวของอีกคนนึงที่ให้ เราก็ไม่รู้อาหารเขาอะไรนะ มันก็กินไม่รู้ข้างบ้านหรือเปล่านะ ถ้าเป็นน้องข้างบ้านเดี๋ยวน้องจะถามเขา จะได้ซื้อให้มันกิน เพราะว่า มันน่าจะรสชาติคงจะถูกปากมันอะ เดี๋ยวเราจะลองถามเขาดู เพราะเห็นเมื่อเช้านี้เอามาให้เยอะอยู่ แล้วแม่อ้อมออกไปช้าหน่อยนึงไม่เห็นนภาแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้อาหารเปียกก็เขี่ยนะคะ ไม่กิน เราให้กินของดีๆไม่กินค่ะ กลุ้มใจกับหมาแมวจริงๆ ก็ เดี๋ยวนี้กลางคืนก็เลยไม่ต้องวางข้าวแล้ว เพราะไม่มีใครมากินของแม่อ้อมแล้วนะคะ ตัวแสบหลับ ไปดูมันอีกที เอ้า คุณนายไม่หลับแล้วเหรอคะ คุณนายไม่หลับแล้วเหรอ คุณนายไม่นอนแล้วเหรอคะ ไม่นอนแล้วเหรอคะ ทำไมอะคะ นอนคะ ทำไมคะ ทำไมไม่นอนคะ อะไรอะ เอ้ย ไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะ ไม่ต้องมาตบฉันนะ ฉันบอกเลยนะ ขอร้องนะ คุณแม่ขอร้อง ไม่ต้องมาตบคุณแม่นะ ขอร้องเลยนะ <laughs> โดนนิดโดนหน่อยไม่ได้เลย ปัดโธ อย่านะ โอ๊ย กัดงับ ไอ้หมา นี่มันดู ดู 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 ดูมัน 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 โดนนิดโดนหน่อยไม่ได้เลยโดนนิดโดนหน่อยไม่ได้เลยฮะฮะสวยตายแล้วเนี่ยสวยตายเลยโดนนิดโดนหน่อยได้สวยตายเลยสวยตายเลย อยู่ตาขวางตาขวางลมเสียลมเสียตาขวางทำไมฮะทำไม โดนไม่ได้หรือไง นายไม่ เห็นไหมมันจะเอาเรื่องไม่อ้อมเห็นไหมคะดูสายตาดูสายตาเอาเรื่องขนาดไหน ไปละไปปิดกรงละไอ้ลุงมันเรียกแล้ว ตัวแสบ